ครับ มีลูกศิษย์ถามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสมการเนาะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์พื้นฐานเลยนะฮะเรื่องของสมการมาดูความหมายกันตามวิกิพีเดียนะครับเขาบอกว่าสมการนะครับคือประโยคทางคณิตศาสตร์ที่ใช้แสดงว่าสองสิ่งเหมือนกัน หรือเทียบเท่ากัน ซึ่งจะเชื่อมด้วยความเครื่องหมายนะครับ เท่ากับดังตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น สองเอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับห้าอย่างนี้นะครับ หมายความว่านะครับ ด้านซ้ายนะครับ นะ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเท่ากันอย่างนี้นะฮะ ก็คือ อ่า จะเรียกว่าไงล่ะก็คือเท่ากันนั่นแหละนะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำศัพท์ไหนนะฮะ ที่ดีไปกว่าคำว่าเท่ากันแล้วนะฮะคือแสดงประโยคที่บอกว่าสองสิ่งนี้ซ้ายขวาเท่ากันนะคราวนี้มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่าสมการนี้จะแก้สมการนะครับ เพื่อหา ค่าของตัวแปรเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ โอเค การแก้สมการนะครับเพื่อหาค่า ของตัวแปรนะครับ เขาใช้เอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ โดยที่ แบบนี้นะครับแบบเต็มนะครับก็คือใช้เอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ หรือแบบย่อก็คือเราจะใช้ เรียกว่าย่อคำพูดนะครับของเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยให้มันรวบรัดขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่าเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ สำหรับการบวกนะครับและการคูณคือยังไงนะครับ มาดูการบวกก่อนแล้วแล้วกันนะครับ อย่างเช่นนะฮะ สองเอ็กซ์ บวกห้า เท่ากับสิบอย่างนี้นะครับ เอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือว่าเราจะสามารถบวกเข้าทั้งสองทางนะครับของสมการด้วยค่าที่เท่ากัน สมการก็ยังเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่น สองเอ็กซ์ นะครับ บวกห้า ก็บวกเข้าด้วยลบห้านะครับ ด้านขวาสมการก็คือสิบนะครับบวกเข้าด้วยลบห้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทำแบบนี้ สมการก็ยังเป็นจริงเหมือนเดิมก็ยังเท่ากันเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ของการบวกนะครับ คราวนี้นะครับ ด้านนี้นะครับมันก็ ลบกันออกไปนะครับด้านซ้ายจึงเหลือ สองเอ็กซ์ นะครับ ด้านขวาครับก็ได้สิบลบห้านะครับ ก็เหลือเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้น สองเอ็กซ์ เท่ากับห้านะครับ อืม แบบนี้เนาะ คราวนี้ เรามาดูแบบย่อบ้างนะครับ แบบย่อเป็นยังไงนะครับ จาก สองเอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบนะครับ เราทำแบบย่อเวลาเราใช้แบบย่อนะครับก็คือเราจะบอกว่า ย้ายนะครับ จากบวกนะครับบวกห้าย้ายไปลบห้ากลายเป็นลบห้านะครับ ก็กลายเป็นห้านะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันผลออกมาเหมือนกันเพียงแต่ว่านักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าที่มาของแบบย่อคือ ใช้เอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับนักเรียนก็จะทำแบบมั่วๆไปนะครับบางที อยากย้ายอะไรก็ย้ายไปนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ ผิดพลาดในอนาคตได้นะครับต้องเข้าใจที่มาอย่างแท้จริงเนาะคราวนี้มาดูคูณบ้างเอาตัวอย่างจาก เมื่อกี้มาเลยนะครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับห้าครับ คราวนี้ครับ ถ้าเอกลักษณ์การคูณครับก็คือคูณเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากันนะครับ นะครับ ทั้งสองข้างของสมการนะครับก็คือคูณเข้าด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับ อันนี้ตัดกันไปเหลือ x นะครับ อันนี้ก็เหลือห้าส่วนด้วยสองนะครับ อืมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คำตอบนะครับก็คือ สองจุดห้า นั่นเองนะ x จะเท่ากับ สองจุดห้า เนาะ คราวนี้มาดูแบบย่อบ้างนะครับสำหรับการคูณนะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับห้านะครับ เพราะฉะนั้น x จากคูณครับย้ายไปหารครับ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเราย่อมานะครับเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอย่างนี้ครับ สิ่งที่ต้องย้ายไปก่อนนะครับ ย้ายนะครับ บวกและลบนะครับ สุดท้าย ค่อยย้ายคูณและหารนะครับ ตามลำดับดังนี้นะครับ อืม หรือ เราจะบอกว่านะครับตัวไกลไปก่อนตัวไกลก็คือบวกกับลบใช่ไหมครับไปก่อนตัวใกล้คือคูณกับหารนะครับ สังเกตไหมครับเราก็ ต้องเอานะครับ ตรงนี้คือเอาห้าไปก่อนนะครับห้านี่ ย้ายไปก่อนเนาะ จากบวกย้ายไปลบก่อนนะ นะครับเป็นลักษณะนี้เนาะ เนื่องจากว่า เราใช้เอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับจึง สรุปได้เป็นแบบนี้นะครับ อืมคิดว่า น้องๆคงเข้าใจมากขึ้นนะครับ อ้าวคราวนี้เราก็ต้องเกิดการไขว้กันแล้วนะครับไขว้กันโดยที่เอาสามครับจากหารย้ายมาคูณนะครับ แล้วสี่ครับจากหารนะครับย้ายมาคูณเช่นเดียวกันครับ แล้วก็คูณเข้าไปนะครับเป็น หก เอ็กซ์ บวกหกนะครับเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบสี่นะครับ หกนะครับย้ายไปด้านขวานะครับ จากบวกย้ายไปลบนะครับ ก็เป็นลบหกนะฮะ หก เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ เอาไว้แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ นะครับย้ายมาลบนะครับ ก็เหลือ สอง เอ็กซ์ ครับด้านนี้ก็เหลือ ลบสิบนะครับเพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับลบสิบหารด้วยสอง ซึ่งจะเท่ากับลบห้านั่นเองนะครับ อืม คราวนี้เดี๋ยวเราลองแทนค่านะครับ เพื่อที่จะตรวจคำตอบดูสินะครับ ตั้งสมการขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าคราวนี้แทน x ด้วยลบห้านะครับสอง คูณกับลบห้า บวกสองหารด้วย สี่อันนี้นะครับจะเท่ากับ ลบห้าลบด้วยหนึ่งหารด้วยสามหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับตัวนี้ ลบห้าคูณกับสองก็ลบสิบใช่ไหมครับ ลบสิบบวกกับสองก็คือลบแปดใช่ไหมครับ หารด้วยสี่นะ คราวนี้ตัวนี้ครับเป็นอะไรครับลบหกส่วนด้วย สามใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับ หารกันเลยสองครับตัวนี้นะครับหารกันเหลือสองนะครับเพราะฉะนั้นลบสองเท่ากับลบสอง ถูกต้องนะครับ ก็ทำให้สมการเป็นจริงนะทั้งซ้ายและขวาเท่ากันนะครับสมการก็คือ ด้านซ้ายของสมการกับด้านขวาสมการเท่ากันนะครับนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูข้อต่อมาเลยนะครับ ข้อต่อมานี่โอเคสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับเอาแปดมาคูณเข้ามานะครับเป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สองเนาะโอเคอ่ะ ลบสองนะครับ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ลบเจ็ดนะครับ คราวนี้ตัวนี้นะครับลบกับลบนะครับ กลายเป็นลบ สามสิบสี่นะครับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบเจ็ดนะครับ เพราะนั้น แปด เอ็กซ์ ลบด้วย เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ จะเท่ากับลบเจ็ดนะครับบวกด้วยสามสิบสี่นะครับ จากลบย้ายมาบวกนะครับ อันนี้เหลือ x เดียวนะ ส่วนนี้เหลืออะไรครับ โอเค สี่ ห้า หก เจ็ดนะเป็นยี่สิบเจ็ดอ่ะคิดทันคิดทันไหมครับ ก็แบบนี้นะ โอเค ข้อต่อมาครับ โอเค คราวนี้มาดูข้อที่มีสมการนะครับที่หนึ่งกับสมการที่สองเนาะ มีสองสมการแล้วก็สองตัวแปรแล้วก็สามารถแก้สมการได้นะครับ เอาสมการที่หนึ่งมาทำอะไรก่อนนะครับจาก x บวก y เท่ากับสิบเอ็ดใช่ไหมครับแล้วก็เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับอะไรครับสิบเอ็ดลบด้วย y นั่นเองเนาะ แล้วก็เอานะครับ ให้เป็นสมการที่สามแล้วกันนะ แทนสมการที่สาม ในสมการที่สองนะครับ ก็คือแทนเข้าไปตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นอะไรครับสิบเอ็ดลบ y นะครับก็แทนตัว x นะครับ ลบด้วย y เท่ากับ ลบเจ็ดนะครับ ลบกับลบนะครับกลายเป็นลบ สอง วาย นะครับสิบเอ็ดอันนี้เป็นเท่ากับลบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็น ลบ สอง วาย นะครับเท่ากับ ลบเจ็ดนะครับ ลบด้วยสิบเอ็ด ก็กลายเป็นนะครับ ลบสิบแปดนะครับ y เดียวนะครับเท่ากับ ลบสิบแปดหารด้วยลบสอง เก้า สอง สิบแปดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ้าวลืมไป อันนี้ได้เฉพาะค่า y ใช่ไหมครับเป็นเก้าใช่ไหม แต่ว่า x ล่ะเท่าไหร่นะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาสมการที่หนึ่งนะครับ จากสมการที่หนึ่งนะครับ จากหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตั้งว่า x บวก y เท่ากับสิบเอ็ดใช่ไหมครับคราวนี้ y ครับเท่ากับเก้านะฮะ เพราะฉะนั้น x บวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับอะไรครับสิบเอ็ดลบเก้า นะครับ ก็คือ x เท่ากับสองนั่นเองนะ อันนี้คือเศษสมบูรณ์จริงๆนะครับ ลองนึกดูนะ x เท่ากับสองใช่ไหมครับ y เท่ากับเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดถูกต้องนะครับ x เป็นสองครับ y เป็น เก้านะครับสองลบ ด้วยเก้าเท่ากับลบเจ็ดถูกต้องนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แก้ไปได้แล้วนะ โอเค ดูข้อต่อมานะครับ แก้สมการนะครับแก้สมการ เป็นลักษณะข้อเมื่อกี้แหละครับไม่มีอะไรมากเลยเนาะ อืมเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนนะครับ จดเอาโจทย์ข้อนี้แล้วทำเองดีกว่านะครับ มันเป็นข้อซ้ำๆเดิมเนาะเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไปนะครับ ขอเป็นเรื่องอื่นเลยนะครับ อ้าวเรื่องนี้นะครับ เป็นการแก้สมการโดยเราสามารถแยกออกมาเป็นสองวงเล็บนะครับ ก็คือ เป็นวงเล็บแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะครับว่าเราจะเอา เลขอะไรเข้ามานะครับตัวแปรตัวไหนเข้ามาถึงจะได้เป็นสมการด้านบนนะครับ เราลองคิดดูนะครับตรงนี้ต้องเป็น สองเอ็กซ์ ใช่ไหมครับอันนี้ต้องเป็น x ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้เป็น บวกหนึ่งกับบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับศูนย์จริงไหมนะครับ วิธีการนะครับก็คือเราโยงคูณแบบพบกันหมดนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ โยงคูณแบบพบกันหมดเป็นยังไงนะครับ x นะครับคูณกับ สองเอ็กซ์ ครับแล้ว x มาคูณ กับหนึ่งนะครับ จะได้ว่านะครับ สองเอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วย x นะครับอืมอันนี้อันแรกเนาะ คราวนี้พบกันหมดอันตัวที่สองนะ อ่าสีต่างกันนะครับ ก็คือหนึ่งครับ โยงมาคูณกับ สองเอ็กซ์ และหนึ่งก็โยงมาคูณกับ x เดียวนะครับ หนึ่งคูณกับ สองเอ็กซ์ ก็ได้บวกด้วย สองเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็หนึ่งคูณกับหนึ่งก็ได้บวกหนึ่งครับ เท่ากับศูนย์จริงไหมนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ สอง x กำลังสองใช่ไหมครับ บวก x บวกด้วย สอง x ก็กลายเป็นนะครับบวก สาม x นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ นะครับ ตรงกันนะครับแสดงว่าการแยกเป็นสองวงเล็บแบบนี้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะแยกเป็นสมการได้ว่านะครับ สอง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับ กับ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าลองคิดดูนะครับว่า เดี๋ยวทดให้ดูเลยนะให้เข้าใจอย่างชัดเจนไปเลยนะ อย่างเช่นศูนย์คูณกับ x บวกหนึ่งจะเท่ากับศูนย์จริงไหมครับ คือพจน์หน้าเนี่ยถ้าพจน์หน้าเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ มันคูณกับตัวไหนก็ตามนะครับมันก็กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมครับคูณกับตัวเนี้ย คูณกับร้อยคูณกับล้านคูณกับอะไรก็ตามนะครับมันก็กลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาสมการก็เป็นจริงอ่ะอีกกรณีหนึ่งเป็นไงครับ อีกกรณีหนึ่งเนี่ยอ่ะขอลบก่อนแล้วกันนะ อ่ะ อีกกรณีหนึ่งก็คือข้างหลังเป็นศูนย์ครับ ข้างหน้าครับเป็น สอง x บวกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตามครับคูณกับศูนย์สุดท้ายก็ได้เท่ากับศูนย์อันนี้ก็เป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้น จับวงเล็บหน้าครับ เท่ากับศูนย์นะครับ หรือว่าจับวงเล็บหลังนะครับเท่ากับ ศูนย์นะครับกรณีนี้เนาะ สมการก็เป็นจริงนะครับคงจะเข้าใจเนาะคราวนี้ก็ย้ายข้างสมการนะครับ กลายเป็นลบหนึ่งนะครับหารด้วยสอง x เท่ากับเท่านี้เนาะ อีกคำตอบหนึ่งนะครับ x เท่ากับ ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น จึงมีสองคำตอบนะครับ x เป็นลบหนึ่งส่วนสองก็ได้หรือว่า x เป็นลบหนึ่งก็ได้นะครับ นักเรียนนะครับลองเอา ลบหนึ่ง สองเข้ามาแทนในสมการ เริ่มต้นนี้ดูนะครับ ก็จะเป็นจริงเอา x เท่ากับลบหนึ่งเข้ามาแทนสมการเริ่มต้นตัวนี้ก็เป็นจริงเหมือนกันนะครับ อันนี้ขอละไว้นะครับให้นักเรียนไปทำเองนะครับเพราะว่าวิดีโอจะยาวเกินไปเนาะอยากให้นักเรียนได้ฝึกด้วยตัวเองด้วยนะมันถึงจะเก่งนะครับโอเค มาดูข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อต่อไปข้อนี้นะฮะน่าสนใจ มันก็เป็นลักษณะเดียวนะกันกับข้อเมื่อกี้แหละครับแต่พลิกแพลงมานิดหนึ่งนะครับ เราก็ต้องทำว่า ห้า x กำลังสองลบ สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์นะครับย้ายนะครับจากบวกย้ายมาลบนะครับจากบวกย้ายมาลบอย่างนี้เนาะคราวนี้เราก็แยกออกมาเป็นสองวงเล็บเช่นเดิมนะครับ คราวนี้วิธีการมันคือการเดานะฮะแต่เดาทางวิทยาศาสตร์นะครับเรียกว่าตั้งสมมติฐานเนาะเรียกว่าเดาอย่างชาญฉลาดนะครับสุ่มๆไปงั้นแหละนะ ยิ่งใครฉลาดมากก็ยิ่งเดาได้ แม่นยำนะครับก็เหมือนกับเราไปหาหมอเนาะหมอนี่เขามีประสบการณ์เยอะใช่ไหมครับ เขาบอกว่าคุณเป็นไข้นะอะไรเงี้ยคำว่าเป็นไข้นะไม่ใช่ผลสรุปนะเป็นสมมติฐานนะครับ ถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็ตั้งได้ได้ไม่ดีเท่าหมอใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีความรู้ใช่ไหมครับการตั้งสมมติฐานนี่ คือเป็นเรื่องที่ยากทีเดียวนะครับแต่ฝึกฝนได้นะครับคราวนี้เรามาลองเดาหรือตั้งสมมติฐานกันนี่แหละนะครับข้างหน้ามันจะเป็น ห้าเอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น x นะโอเคคูณกันแล้วได้เนาะ คราวนี้ต่อมาครับ ข้างหลังจะเป็นอะไร ตัวหนึ่งต้องเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบใช่ไหมมันจะได้นะ ลบสามตัวนี้เป็นบวกหนึ่งน่าจะได้เนาะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแก้เนาะอันนี้ลองเดาดูก่อนคราวนี้เช่นเดิมนะครับคุณจะใช้สีเดิมเลยนะ x นะครับมาคูณกับ ห้าเอ็กซ์ แล้วก็ x มาคูณกับลบสามกลายเป็น ห้าเอ็กซ์ กำลังสองลบ สามเอ็กซ์ ครับ ต่อมาครับ หนึ่งครับมาคูณ ห้าเอ็กซ์ แล้วหนึ่งมาคูณลบสาม มันก็จะได้เป็นบวกด้วย ห้าเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ลบด้วยสาม อืม ปรากฏว่าเป็นไงครับ ไม่ตรงเนาะตัวนี้กลายเป็นอะไรครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีนะสุดท้ายแล้ว นะครับไอ้ตัวนี้ทำไม่ได้นะ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ลบ สามเอ็กซ์ บวก ห้าเอ็กซ์ ก็ได้เป็นบวก สองเอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ลบสามเนี่ยลบสามได้อยู่แต่ว่าตรงกลางไม่ได้ใช่ไหม เราทำอะไรผิดหรือเปล่า อืม ก็ก็ไม่ผิดเนาะแต่ว่าเราเดาผิดแค่นั้นเองเนาะ เราจะทำยังไงให้ตรงกลางมันเป็นลบ สองเอ็กซ์ นะครับ เราก็ เปลี่ยนดูสินะ เปลี่ยนดูเปลี่ยนดูนะครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ อันนี้ก็ครูก็คิดแบบ พร้อมกับนักเรียนเลยนะครับอ่า มันไม่แปลกนะครับที่เราจะคิดผิดพลาดไปบ้างเนาะอันนี้ก็ แบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเราก็เป็นแบบนี้แหละครับไม่มีอะไร perfect เนาะ ทุกคนก็งงงาหลาพอๆกันนี่แหละครับ โอเคอ่ะ เมื่อกี้ข้างหน้าเป็นบวกหรือเป็นลบนะ อ่าเมื่อกี้เป็นอะไรเป็น เอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าข้างหน้าเป็นลบอ่าลบสามข้าง กับ อืมบวก ห้า เอ็กซ์ อ๋อไม่ใช่เนาะตัวนี้ต้องเป็นบวกดูดิอ่ะ ข้างหลังเป็นลบสิ ได้ไหมนะลองลองดูอีกรอบนะครับเป็นแบบนี้เองนะฮะ เหมือนจริงนะครับสอนแบบเหมือนจริงนะครับอืม ปึ๊บปึ๊บนะครับอ่าดูนะ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วย สาม เอ็กซ์ อ่าเออดูโอเคขึ้นเนาะ อ้าวโอเคอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ครับลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับ กับอะไรครับ ลบสามโอเคถูกต้องนะครับอ่า คราวนี้มาดู ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับอ่านะสองตัวนี้ นะครับเอามาลบกันนะครับได้ลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบสามเท่ากับศูนย์ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น ตามลักษณะนะครับก็คือ ห้า เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับศูนย์นะครับกับ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น x เท่ากับหนึ่งและ x เท่ากับลบนะครับสามหารด้วยห้า นี่คือคำตอบนะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เราก็เดาผิดบ้างถูกบ้างนะครับเราก็แก้ไขแค่นั้นเองเนาะไม่มีอะไรต้องซีเรียสนะครับ ดูข้อต่อมานะครับ โอเคข้อนี้นะครับ ใช้หลักในการง่ายๆครับนักเรียนที่เริ่มต้นเนี่ยบางคนโอ้ย ดูแล้วอาจจะตกใจนะจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับ ใช้สมบัติทางคณิตศาสตร์นิดเดียวนะครับอย่างเช่น x กำลังศูนย์นี่เท่ากับหนึ่งนะครับ ร้อยกำลังศูนย์นะครับก็เท่ากับหนึ่งนะครับ ทุกค่าที่ยกกำลังศูนย์นะครับจะได้เท่ากับหนึ่ง ทั้งเสมอเลยนะ นะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมตัวเลขพวกนี้นะครับ ยกกำลังศูนย์ตัวเลขอะไรก็ได้ยกกำลังศูนย์แล้วเท่ากับหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นพจน์นี้นะครับพจน์ที่ครูจะวงให้ดูนี่นะ นะครับ ยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับ มันก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับยกกำลังศูนย์แล้วเท่ากับหนึ่งเพราะนั้นกลายเป็น a ยกกำลังหกนะครับ b ยกกำลังสี่นะครับคูณกับหนึ่ง นะครับ หารด้วย a ยกกำลังลบสี่นะครับ b ยกกำลังลบหกนะครับอืม เพราะฉะนั้นคูณกับหนึ่งนะครับก็ ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะมันก็ มีค่าเท่ากับจำนวนนั้นนะครับอะไรตัวเลขอะไรคูณกับหนึ่งก็ จะได้เท่าเดิมนะ คราวนี้ เอาเลข ทำต่อนะครับจะเท่ากับ a กำลังหกนะครับ ลบกับลบสี่นะครับ เท่ากับ b กำลังสี่นะครับ ลบกับลบหกครับ นะครับย้ายขึ้นมาข้างบนก็ย้ายมาลบนะ เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ เท่ากับ a ยกกำลัง ตัวนี้ลบกับลบก็กลายมาเป็นบวกนะครับก็กลายมาเป็น สิบนะครับ b นะครับลบกับลบเป็นบวกก็ b กำลัง สิบเช่นเดียวกันนะครับ ตอบครับนี่คือคำตอบที่ ถูกต้องสุดท้ายนะครับ ต่อมาเลยครับ ต่อมานะครับ ก็ มาเป็นข้อนี้บ้างนะครับ ข้อนี้สังเกตดูนะครับเราต้องสังเกตดูว่า ทำให้เป็นรูปแบบที่สวยงามรูปแบบสวยงามก็คือรูปแบบที่ง่ายๆนะครับตัวเลขน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเปลี่ยนสีนะครับก็กลายมาเป็นสองยกกำลังสองนะครับ x กำลังสองนะ สามในนี้ก็ง่ายอยู่แล้วเนาะ y กำลังสามนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลังสี่ครับคูณกับอะไรครับ สอง x กำลังหกนะครับ แล้วก็สามนะครับยกกำลังสองนะครับอย่างนี้นะครับเห็นนะ ก็จะดูรูปที่สวยงามขึ้นเนาะ คราวนี้ กลายเป็น สองนะครับยกกำลังสองคูณกับสี่ x ยกกำลังสองคูณกับสี่นะครับ สามยกกำลังสี่นะครับ y ยกกำลังสามคูณกับ นะครับสี่ คูณกับนะครับ สอง x เอ่อสองกำลังสองนะครับ x กำลังหก คูณสองนะครับ สามกำลังสองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คูณสองเข้าไปอีกนะ จะเท่ากับนะครับสองกำลัง แปดนะครับ x กำลังแปดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสามกำลังสี่ y นะครับ กำลังสิบสองนะครับคูณกับ สองกำลังสอง x กำลัง สิบสองนะครับหารด้วย สามกำลัง สี่นะครับ อืม แบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าเราจะทำ ยังไงต่อได้บ้างนะครับให้มันเป็นรูปอย่างง่ายขึ้นนะครับ ถ้าคูณกันก็เลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ก็กลายเป็นแปดนะครับบวกสองนะ เอาตัวไหนนะครับอ่ะ เผื่อคนที่ยังคิดไม่ทันนะครับ เอาตัวนี้มาคูณกันนะครับ แล้วต่อมาครับก็เอา x นะครับ มาคูณกับ x นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ x นะครับ แปดนะครับบวกด้วยสิบสองนะ อันนี้ก็เป็นสามนะครับสี่บวกด้วยสี่ y กำลังสิบสองนะครับ ผลลัพธ์นะครับจะเท่ากับนะครับ สองกำลัง สิบนะครับ x กำลัง ยี่สิบนะครับ หารด้วยนะครับ สามกำลังแปดนะครับ y กำลังสิบสอง เสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับอืม ถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ร้อนนะอยู่สารคามร้อนมากนะครับ ก็เหงื่อแตกกันไปตามๆกันนะครับเหมือนฝนจะตกเลยนะอ้าวจบซะแล้วนะครับ ก็เขียนแค่ว่า ขอบคุณนะครับที่ติดตาม นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับที่ครูก็เริ่มจะสอนคณิตศาสตร์นะครับ น้องๆที่ถามคำถามมานะครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะครับเพราะว่าครูตั้งใจจะทำอยู่แล้วเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้ามันยังไม่เข้าใจก็เม้นมาถามต่อนะครับ โอเคครับ